สบายดี
โดย
อืม
อ่า ชื่อว่าแนวใด
ชื่อพุด
สาวพุธ
แม่น
อืม อายุได้จักปีแล้ว
อายุยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้า
โอ้ <laughs> สิเข้ายี่สิบห้าปีครัวอยู่บ่
อืม เคยมีครอบครัวแล้ว
อืม จักเทื่อแล้ว
เทื่อเดียวนั่นแหละมีแต่หมั้นซื่อๆหมั้นบ่ได้แต่ง มีลูกหนึ่ง
<laughs> ยังมีอยู่เนาะอันหมั้นบ่ได้แต่งนี่เนาะ
<laughs> แม่น
อืม
หมั้นบ่มีมื้อแต่ง
พอประมาณใดแต่ว่าอยู่กิน
นิสัยใจคอบ่ขอนิสัยดีนิสัยนิสัยแบบฮักเดียวใจเดียวแล้วก็ฮักเราแค่ความรู้สึกเราก็พอส่ำนี้แหละบ่อยากได้หยังหลาย
อืม
<laughs> สิบอกแนวใดก็มีแต่ว่าเออลองเข้ามาอิหยังศึกษาดูใจกันเบิ่งหั้นนะคันไปกันได้ก็ลมกันต่อซี้นะเออไปสร้างไปสานำกันซี้นะคันพร้อมก็เข้ามายินดีต้อนรับ
อืม อืม อื
<laughs> แม่ฮ้างลูกหนึ่งเด้อ
ม โดย สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะ <laughs> โดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้เนาะกสิพา เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะมาหาสาวโสดเนาะทุกคนเนาะอ่ะซึ่งว่าสาวโสดคนนี้กับผู้โจผู้งามเนาะทุกคนเป็นสาวโสดหน้าใหม่เป็นสาวโสดคนใหม่สำหรับช่องของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะเพราะว่าหากก็เคยมาถ่ายทำเพิ่นเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐหั้นแหละเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดอ่าเฮือนเพิ่นเนาะเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นพี้แหละเนาะทุกคนเนาะก็ค่อนข้างว่าไกลเนาะทุกคนไกลเติบจากบ้านของสาวบุนเปี่ยงมาเนาะเพื่อมาฮอดก็บ๊ายบายทุกคนเลยบ๊ายบายเนาะตอนนี้ก็คือฮอดแล้วแต่ว่าข้อมูลของเพิ่นเนาะทางสาวบุนเปี่ยงก็ยังบ่ทันยังบ่ทันรู้เรื่องรายละเอียดหลายปานใดเนาะรู้แต่ว่าเพิ่นเป็นสาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะอ่ะโสดเปิดใจเนาะทุกคนเนาะโดยก็รู้แต่ส่ำนี้แต่ว่าเราก็มีแต่ว่าสิเข้าไปโอ้ไปลมพร้อมๆกับ เอฟ ซี เบิดทุกคนหั้นแหละเนาะเข้าไปถามพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะโดยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเปียงให้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็สิบ่ได้พลาดเนาะคลิปอ่าดีๆของสาวเปียงเนาะทุกคนเนาะโดยถ้าหากว่าอ่าผิดพลาดประการใดเนาะทางสาวเปียงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะโดยทางสาวเปียงเองก็อยากแจ้งเนาะสาวเปียงเองมีหน้าที่เป็นอ่าสื่อหรือว่าเป็นสะพานให้ระหว่างคนสองคนระหว่างคนสองอ่าสองฝ่ายให้เขาเจ้าได้คุยกันซื่อๆหรือว่าอ่าให้เขาเจ้าได้ติดต่อหากันได้ซื่อๆเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นทางสาวเปียงก็อ่าบ่สามารถ อ่าสิว่าเนี่ยบ่มีความสามารถอ่าเฮ็ดได้หลายกว่าหั้นว่าซั่นซะบ่มีความสามารถบังคับให้ไผกับไผมาฮักกันได้เนาะหรือว่าบังคับอ่าคนนี้กับคนนี้มาลงเอยกันว่าซั่นซะอ่าสามารถเชียร์ได้เนาะและก็สามารถเฮ็ดให้คนสองคนเขาสื่อสารกันได้ซื่อๆเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็อ่าปล่อยให้เป็นเรื่องระหว่างคนสองคนระหว่างคนสองฝ่ายเนาะคือเรามาถ่ายทำแนวนี้เราก็ได้รับอนุญาตเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ ได้รับอนุญาตจากคนที่เราสัมภาษณ์เพิ่นเนาะทุกคน ถ้าว่าบ่ได้รับอนุญาตเราจะบ่สามารถถ่ายทำคลิปต่างๆได้เนาะทุกคนเนาะ โดยอันนี้เป็นความพึงพอใจของเพิ่นที่ว่าเพิ่นออกมาเปิดใจ เลยให้เรามาเป็นสื่อหรือว่าเป็นสะพานให้ในการหาคู่หาครองเนาะทุกคนเนาะ โดยอ่ะโอเคบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเข้าไปโอบไปลมกับสาวโสดของเรากันก่อนเนาะ
สบายดี
โดย
อืม
อ่าสิว่าในสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลยหากันมาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามข้อมูลแหน่เล็กน้อยเนาะ
อืม
อ่าชื่อว่าแนวใด
ชื่อพุด
สาวพุด
แม่น
อืมอายุได้จักปีแล้ว
อายุยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้า
โอ้ <laughs> สิเข้ายี่สิบห้าปี
อืม แม่น
อืมยังผู้จบผู้งามอยู่เนาะทุกคนเลย
อืม
เป็นแนวใดผ่านมานี่คือแบบว่าเคยมีครอบครัวอยู่บ่
เคยมีครอบครัวแล้ว
อืมจักเทื่อแล้ว
เทื่อเดียวนั่นแหละมีแต่หมั้นซื่อๆหมั้นบ่ได้แต่ง มีลูกหนึ่ง
<laughs> ยังมีอยู่เนาะอันหมั้นบ่ได้แต่งนี่เนาะ
<laughs> แม่น
อืม
หมั้นบ่มีมื้อแต่ง
แต่ว่าอยู่กินนำกันนี่ได้โดนบ่
สี่ปี
แล้วเป็นแนวใดคือแบบว่าแยกกันบัดนี้
แยกกันฮะบ่เข้าใจกันนี่แหละ เขาบ่ซอกบ่หามีแต่เราอยากซอกอยากหานะก็เลยหย่า
อืม อ๋อ <coughs> เพิ่นอยู่บ้านใดก็อยู่บ้านเดียวกับเจ้า
บ้านเดียวกันเลยเรือนก็ใกล้ๆกัน
อื
ประมาณหลักหนึ่งเรือนข้อยกับเรือนเลา
ม ตอนที่ว่าเลิกรากับเพิ่นนี่ฮะได้จักปีแล้วก็
ห่างกันแปดเก้าเดือน
อืม
ห่างกันจริงๆจังๆ
แต่ว่าในใจนี่คือตัดได้แล้วติ
ก็ลืมแล้วธรรมดาเห็นธรรมดา
<laughs>
มันบ่ได้มีความรักอิหยังแล้ว
ย้านว่าเนาะย้านว่ายังหลงเหลือความรักความคิดฮอดอยู่
บ่ ถามว่าเบิดเลยบ่ก็ก็บ่เบิดดอกก็ยังน้อยหนึ่งหั้นแหล้วเขาคนรักกันสี่ห้าปีเนาะก็มีน้อยเดียวหั้นนะ
โดย <laughs> อืม แต่ก็พร้อมแบบว่าสิเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ
พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืมก็คือเปิดเปิดใจหั้นแหละแม่นบ่
แม่น แม่นพร้อมเปิดใจแล้ว
อ่าและที่นี่ก็คือเปิดใจหาคนคุยหรือว่าเปิดใจแบบถ้าว่าคุยถูกใจก็คือหาคู่ชีวิตต่อไป
แบบอยากเบิ่งๆลมเบิ่งๆไปเข้าใจกันอิหยังทุกอย่างเข้ากันแล้วก็เอาก็ได้ซี้นะอือก็พร้อมสิสร้างสิสาแล้วก็เอาซี้นะ
อืม โดย แต่ว่าเทื่อนี้ต้องแต่งแล้วเนาะ
ต้องแต่งแล้วเพราะว่ามีความฝันอยากใส่สูทเจ้าสาวเดะ
อืม อันนั้นน่ะเพิ่นมักบ่ได้แต่งเพิ่นว่า
อืมอันนั้นมันบ่ได้แต่งอันนี้คัน ขอแต่งเลยบ่บ่ให้หมั้น
บ่เอาแล้วแต่งเออบ่เอาแล้วคอ
<laughs> บ่เอาแล้วหมั้น <laughs> บ่ย้านบ่ได้ย้านบ่ได้แต่ง
<laughs> อื
ขอแต่งเลย
ม
อืมขอคนจริงใจ
โดยคือสาวพุทธนี่หาอ่าได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
จบมเจ็ดได้จบมเจ็ดแล้วก็ออกมาเฮ็ดเวียกหาเงินเลี้ยงพ่อแม่
อืม โอ้แสดงว่าแบบเคยไปไทยบ่
เคยไปไทยสามเดือน
อ้าวคือไปหน่อย
เอาแบบเราไปลองใช้ชีวิตเบิ่งว่าเราอยู่คนเดียวมันเป็นแนวใดหั้นนะ
อ๋อ
เออมันบ่กุ้มบ่กางตัวเองแหละมันบ่มันบ่ดีมันบ่ปานใดแล้วก็มาซี้นะอยู่คนเดียวมันยาก
อืมไปอยู่คนเดียวบ่อยู่พุ่น
แม่นมีก็มีก็มีเอื้อยมีอ้ายอยู่หั้นแต่ว่าเขามีครอบครัวเขาเจ้าแล้วซี้นะเราสิไปสอชีวิตเขาหลายมันก็บ่ได้ของเขาสร้างครอบครัวแล้วซี้นะเขาอีโตนซี้นะ
อืม อืม
เราก็เลยบ่ได้อยู่
ย้านแบบเป็นการรบกวน
เขาแยกมาอยู่เราก็ส่ำอยู่คนเดียวเป็นไข้เป็นหนาวมาก็บ่มีผู้ใดเบิ่งผู้ใดแยง
เออ
เงินก็พอแต่ได้กินซี้นะเงินเดือนบ่หลายหมื่นปลายก็พอแต่ได้กิน
อาๆ
ค่าห้องค่าตั๋วบัตรแล้วก็เบิดก็เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านหากินธรรมดาก็พอได้เก็บอยู่อยู่บ้านก็ได้อยู่นำพ่อนำแม่นำอยู่นำลูกนำ
อืม อืมแล้วลูกเพิ่นนี่อ่าได้จักปีแล้วก็
ลูกชายนี่วันที่สิบแปดนี่ก็สี่ปีเต็มแล้วอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ได้สู่อยู่นำแม่ดอก
อ๋อ เพิ่นบ่ติดบ่
มีแต่หาเงินเลี้ยงก็ธรรมดา
อืม
ก็ธรรมดา
แต่ว่ายังส่งเพิ่นเรียนอยู่เนาะ
แม่นกำลังเรียนอนุบาลกำลังเข้าโรงเรียนปีนี้ปีกายนี่ก็เข้าแต่ว่าเข้าๆออกๆคือกัน
อืม
ปีนี้อะจริงจังแล้วปีนี้
โดยแล้วสาวพุทธนี่คือแบบว่าปัจจุบันนี่มีเวียกเฮ็ดงานทำบ่
ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังเป็นจริงเป็นจังมีแต่แบบปลูกผักเลี้ยงสัตว์ธรรมดาค้าขายออนไลน์ธรรมดา
อืมเป็นอาชีพเนาะ
อืม แม่น
อืมแล้วบ่คิดแบบว่าอยากไปไทยอีกบ่
ความคิดอะไปไทยคันมีคู่มีคู่แล้วอยากไปซี้นะไปแบบว่าเออไปเป็นคู่แล้วอยากไปซี้นะคันมีคู่นะคันไปคนเดียวแล้วบ่อยากไปเพราะว่ามันบ่กุ้มไปผู้เดียวนะมันบ่คุ้มค่าซี้นะอยู่คนเดียวมันเหงาแล้วก็หลายอย่างจะเป็นอุ่นมาก็ยากเงินก็พอแต่ได้กิน
อืม อืม โดย และอยู่ อืมและอยู่เรือนอยู่ซานของสาวพุทธนี่มีอ้ายน้องกันจักคน
อ้ายน้องห้าคนข้อยลูกคนที่สาม
อ๋อยังมีอีกเนาะ
แม่น
อ่ะแสดงว่าในอนาคตนี่ไปอยู่นำอ่ะฝ่ายชายได้เนาะ
ได้
เออ
ได้แต่ว่าคันเราคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ก็เที่ยวเอาซี้นะ
อืมแต่ว่าเพิ่นอยากแต่งไปอยู่พุ่นเป็นหลักก็คือไปได้เนาะ
ไปได้
โดย
ไปได้ก็บ่ขาดตัวหั้นแหละเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นแหละเพราะว่าเรามีลูกเด้ลูกเราบ่ได้ไปนำซี้นะ
อื ม โดย
บ่ได้เข้าโรงเรียน
อืมแล้วคือที่ผ่านมาในระยะเวลาที่แบบว่าเราโสดนี่นะบ่มีแบบว่าคนเข้ามาจีบบ่
ก็มีแต่มันคือสิบ่แม่นเนื้อคู่หั้นแหละ
บ่ถึก
มีแต่พอกำกาหั้นนะ
อืม
มีแต่พอกระเทินนะก็เลยอย่า
เดี๋ยวทางสาวอ่าพุทธนี่มีสเปคที่ว่าตั้งไว้อยู่บ่
สเปคค่ะบ่สเปคบ่ตายโตอันนี้บ่มีสเปคอันนี้ขอแบบไปพอไปวัดไปว่าได้ก็พอบ่ตู้บ่ตุ้ยบ่เตี้ยบ่สูงบ่ดำหั้นนะ
<laughs> อะไร
ธรรมดาพอแบบไปว่าแนวใดก็ได้ขอแต่ว่าฮักเฮาสินะ
อ่าอืมอืม
อืม
บ่มีสเปคตายโต
แม่น
อ่าแล้วบัดอายุได้บัดนี้ค่ะ
อายุก็ยี่สิบ สามสิบ สี่ ห้าสิบนี่แหละประมาณนี้แหละก็ได้
อื
ได้ได้เบิดแหละอืมขอแต่ว่าฮักเฮาก็บ่ก็บ่ต้องเฒ่าเกินไปบ่ต้องหนุ่มเกินไปซี้นะ
ม อืม อืม
ได้เบิด <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs> คืออายุอ่ะสี่ห้าสิบนี่ก็ได้ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นอ่ายังแข็งแรง
ฮักเฮาเอออยากฮักเฮาแข็งแรงกับมีเหือมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นแหละดุหมั่นหั้นแหละส่ำนี้แหละฮักเฮาได้ดูแลเฮาหยังหั้นแหละส่ำนี้แหละ
อืม อืม โดย
บ่ได้อยากได้หยังหลาย
และมักหนุ่มอ่าทางใดเป็นพิเศษบ่
ก็อื้อบ่มีแบบว่าเออต้องการแบบบ่นั้นบ่นี้แบบใดก็ได้เบิดมาทางใดก็ได้เบิด
อืม
สิเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยหนุ่มต่างประเทศเกาหลอกเกาหลีฝรั่งฝรั่ง <laughs> ได้เบิด
<laughs> คันเพิ่นคุยเข้าใจเนาะ
ก็สิพยายามบ่เข้าใจก็สิเรียนเอา
โอ
อืม้
อา
ศึกษาเอาหั้นแหละ
ๆคันว่ามักแล้วต้อง
แม่นคันมักเราก็ต้องศึกษาเอา
อืมหรือว่าทางเจ้านี่มีความสามารถพิเศษแบบว่าสามารถอ่าน
ได้คันเราเรียนเราต้องได้นะคันเราฮักเขาเราต้องมีความพยายามซี้นะ
อ๋อ อาๆแต่ว่าพื้นฐานนี่ก็ยังได้อยู่บ่
พื้นฐานได้อยู่ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอันหยังก็พอได้อยู่
โอ้ ปา
เออได้อยู่พอได้อยู่เว้าได้กินข้าวทูๆไทยๆได้อยู่
โธ่ <laughs> อืมถือว่าเป็นสาวโสดที่ว่ามีความสามารถหลากหลายเนาะทุกคนเนาะ
อืม ได้อยู่ได้พื้นฐานธรรมดานิดๆหน่อยๆก็ตั้งใจเรียนก็คือสิได้แหละคันแบบว่ามีครูเป็นคนประเทศนั้นๆน่าจะได้เป็นคนมักเรียนอยู่แล้ว
อืม อืม โดย
พอแต่บ่มีโอกาสซื่อๆ
อืมแล้วนอกจากแบบว่าเราเรียนจบมเจ็ดแล้วบ่ได้คิดแบบว่าอยากไปต่อบ่
อืมในใจบ่มักเรียนบ่มักเรียนต่อบ่อยากเรียนอันนั้นในใจอยากเรียนซ่อมแปลงแต่พ่อแม่ว่าเป็นแม่หญิงแล้วเป็นหยังต้องเรียนซ่อมแปลงขัดใจกับแม่แล้วก็เลยบ่ได้เรียน
เออสร้างเป็นแท้เจ้าก็อยากเรียนซ่อมแปลง
เอ้ารู้สึกว่ารายได้มันหลายนะก็เลยอยากเรียนมันลุยๆดีหั้นนะเออมันเป็นอาชีพอิสระแหน่แบบเราบ่ได้ไปอยู่ของลาของการซี้นะอยากแปลงเราก็แปลงบ่อยากแปลงเราก็นอนซี้นะ
อ๋อ อืม อา
<laughs> มักสบายแบบมักบ่ให้ไผบังคับซี้นะ
อันเปื้อนก็อย่ามัน
เปื้อนก็อย่ามันเราล้างเอา
อา
อืม มันรายได้ดีเดะแปลงรถน่ะ
อ๋อ เพิ่นมักบ่คือคนอื่นเด้ทุกคน
แปลงรถจกได้เป็นรถจกรถไถ
ปาโต
รถ รถถอกรถดินแบบบ่แม่นว่าแปลงรถจกรถจักรพอขัดกับพ่อกับแม่ก็เลยบ่เรียนเขาย้านรถทับหัวเขาเห็นตัวน้อยเขาก็เลยบ่ให้เรียน
อืม <laughs> ก็คิดอยู่ได้แหละว่าสิหันได้บ่คันว่าตีนรถก็
หือ
สิมีแรงหันอยู่บ่ล่ะหันน็อตหันหยังค่ะ
เอ้าก็มีหั้นแหละเนาะมันก็มีหลายอย่างสมมุติว่าเป็นเรียนอะไร
อืม
ก็หลายคนแปลงเนาะไม่ใช่เราแปลงผู้เดียว
อืม ในบัดนี้นะความคิดอ่าบ่คือกัน
แม่ความคิดของลูกกับพ่อแม่บ่คือกันก็เลยบ่ได้เรียน
อืม
เลาอยากให้ไปเรียนเกษตรเรียนตัดหยิบเรียนอั่นเสริมสวยบ่อิหยังไอถอกไอทีของลาของการนะ
โอ้
แต่เราบัดบ่มักสิ่งที่เราบ่มักเราก็บ่อยากเฮ็ดแม่นบ่ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
อืมเฮาอยู่แบบว่าเย็นเย็นเย็นสบายแบบซั้นบ่มัก
มันในหนังบ่อนเก่าคุมื้อมามันในหนังบ่อนเก่ามันแบบข้อยบ่มักอิหยังที่มันจำเจซี้นะ
โอ
ก็เลยเบื่อรู้สึกว่าเราไปนั่งเรียนคุมื้อระยะแต่แต่เรียนปหนึ่งฮอดมเจ็ดเราก็ยังจำเจเราก็ยังเบื่อแล้วซี้นะ
้ อ๋อ
เราจะไปเฮ็ดเวียกแนวนั้นตลอดชีวิตมันคือสิบ่ได้ดอกนะอืมนั่นแหละ
<laughs> โดย
แปลงรถเรายังบ่ทันได้ไปตลอดซี้นะเราได้นั่งเออไปแปลงคันนั้นคันนี้ซี้นะแปลงหลายหม้องหลายบ่อนซี้นะอืมนั่นแหละ <laughs> แม่นมักสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตลอด
อืม มักสิ่งใหม่ๆเนาะ อืม
<laughs> มักบ่คือหมู่คนแปลก
<laughs> โดยแล้วบัดนี้หาเวียกงานก็คือตามที่ว่าเจ้าได้เว้าเนาะออนไลน์อิหยังต่าง
ขายเครื่องออนไลน์ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ธรรมดาหาอยู่หากินธรรมดาขายเลขขายเบอร์ไปซั้นแหละ
ๆเวียกงานในบ้านเรานี่แบบว่ามันเป็นอ่าหลักเป็นแหล่งนี่บ่คิดอยากไปบ่
คือรู้หั้นแหละบ้านเราอั่นเงินเดือนมันน้อย
อืม
เงินเดือนมันบ่สมกับค่าแรงเรานะเราก็เลยบ่อยากไปแบบว่าเราเฮ็ดแบบนี้เราก็พอได้กินก็ส่ำกันกับเราไปรับจ้างเขาซี้นะอืม
อืม
เผลอๆได้หลายกว่าอีกหั้นนะอืม
แถมว่าบ่ได้ไปบ่ได้ไปข้างนอกดุ
แม่น
อืมถ้าว่าเฮ็ดเวียกประจำต้องได้ไปทุกมื้อเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้เราเมื่อยเราก็บ่เฮ็ดเมื่อยเราก็นอนซี้นะเออเราก็พักผ่อนแต่เป็นเงินเราก็ไปเฮ็ดซี้นะเราก็พอได้ใช้อยู่พอได้เก็บพอได้กำอยู่ซี้นะอืม
อืม โดย อืมอืมแล้วบัดนี้หาเปิดใจแล้วนี่ก็ถามว่ามีคนที่ถูกใจเนาะทางลูกเพิ่นก็รับได้เพิ่นสิโอเคอยู่บ่ถามว่าสิมีพ่อใหม่ให้เพิ่นอะ
คันเว้าง่ายๆหั้นแหละคันคือคันคือรักข้อยก็ต้องรักลูกข้อยนำซี้นะรักคันรักลูกข้อยบ่มีปัญหาขอแต่ว่ารักลูกข้อยได้รักลูกรักข้อยต้องรักลูกข้อยนำเพราะข้อยมีลูกแล้ว
อืม อืม
บ่อยากให้ลูกมีปม <laughs>
<laughs> ถามว่าเพิ่นโอเคกับลูกอยู่แต่ว่าลูกบ่โอเคนี่เฮ็ดอะไรพยายามเอา
ก็ก็ให้แล้วแต่เพิ่นให้เพิ่นสุดแต่ความพยายามเพิ่นนั่นแหละอืม
เออ
ให้เพิ่นเอาชนะใจลูกเราลูกเราน่าจะบ่มีปัญหาดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายซี้นะยังน้อยอยู่ซี้นะ
อืม เพิ่นบ่ได้แบบว่าขี้หวงแม่บ่
บ่
อืม
มีแต่แบบเออคันคันเลาเป็นคนที่แบบเออแนวใดก็ได้ซี้นะคันรักแม่เลาก็รักนำแหละอืม
อ๋อก็โอเคง่ายๆเนาะ
ง่ายๆเลาง่ายๆขอแต่ซื้อขนมให้เลากินได้ก็พอแล้วส่ำนี้
อืม <laughs> แล้วบัดนี้หาปัจจุบันนี้เจ้าอยู่เรือนนำพ่อแม่
ปัจจุบันอยู่เรือนนำพ่อแม่เบิ่งพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่
อืมสินสมสร้างกับคนเก่านี่มีบ่
บ่มีหยังจักอย่างเพราะว่าเขาบ่ได้ซอกเขาบ่ได้หามีแต่ของเราเองผู้เดียวล้วนๆมีแต่ของเราเอง
เออ อา
ของข้อยหาเองมาผู้เดียวมีมีอยู่ของตัวเองนะแต่ว่าที่สงสารบ่มี
ๆโดย
บ่มีจักอย่างเลยมีแต่ลูก <laughs> ลูกกับตัวเองเลี้ยงผู้เดียวแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
อืม
เพิ่นบ่ได้แบบว่าส่งเงินส่งคำหยังให้แต่ละเดือน
แต่เกิดใหม่ๆก็ส่งอยู่แต่เลี้ยงใหม่ๆแต่เรายังน้อยแต่ข่อยหาเงินบ่ทันเก่งสินะตอนข่อยยังเจ็บออดๆแอดๆตอนยังบ่ทันดีสักนั่นแหละเขาก็เพิ่นก็ส่งอยู่ดามเล็กดามน้อยคันสมมุติว่าเต็มร้อยก็มีแต่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สินะเพิ่นส่งให้
อืม อืม อืม
ไกลนั้นก็มีแต่พ่อแม่ข่อยแล้วก็ข่อยเลี้ยงเองนั่นแหละข่อยจึงไม่อยู่นำลูกเพราะว่าหาเงินเลี้ยงลูกฝากแต่นำพ่อนำแม่
โดย
ไปตลอด
อืม
หาเงิน
อ้ายเอื้อน้องเพิ่นยังอยู่นำกันเบิดทุกคนบ่
อ้ายไอ้น้องคู่แต่เขาเอาผัวเอาเมียเขาอยู่นำกันเบิดเขาบ่มีไผปะไม่ห่างคือข่อยมีแต่ข่อยห่างผู้เดียว
บ่หมายถึงแบบว่าอาศัยอยู่นำกันกับเจ้าตอนนี้
บ่อ้ายเอาน้องไปไทยเบิด
เออมีแต่เจ้า
อืมอ้ายเอาน้องไปไทยเบิดมีแต่ข่อยอยู่เรือน
อ๋อ
เบิ่งพ่อแม่เพราะว่าเพราะว่าข่อยบ่มีคู่มีคู่เดะ
อืม <laughs> ต้องได้อยู่บ่
ถ้า แม่ต้องได้อยู่เพราะว่าเราไปไสบ่ได้เดะเราสิไปไสเราก็บ่มีหมู่บ่มีคู่อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืม <laughs> ค่ำมาแล้วก็นอนเลยเนาะ
อืมค่ำมาแล้วก็นอนบางมื้อก็โดนๆจึงได้ออกไปหลิ้นเทื่อหนึ่ง
อืม ว่าเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นนี่อายุหลายแล้วบ่
พ่อกับแม่อายุประมาณพ่อก็ประมาณห้าสิบปลายพ่อแม่ก็ประมาณหกสิบนี่แหละ
อืม
ก็เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เพิ่นก็อยู่เรือนอยู่ซานเอาลูกเอาหลานให้
อืมอืม ก็มีอาชีพการงานเฮ็ดบ่
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังพ่อแม่ก็มีแต่ปลูกสักปลูกผักเลี้ยงสัตว์นำกันนี่แหละใช้เงินนำลูกนำเต้าลาวฝากมาแต่ไทยหั้นแหละก็พอได้ใช้
อืม โดย
อืมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสาก็พอได้ขายพอได้กิน
เป็น อืม
มันบ่ได้ปานใดชีวิตครอบครัวปานกลางซี้นะเออบ่ได้ทุกข์บ่ยากปานใด
<laughs> อืม พออยู่พอกินเนาะ
พออยู่พอกิน
อืม
พอมีอยู่มีใช้
แล้วที่จะว่าว่ามีมีแต่ของเจ้าของนี่คืออิหยังเรือนบ่
ข้อยนี่
ที่แบบว่าบ่มีสินสมสร้างแต่มีเป็นของตัวเอง
อ๋อก็มีเล็กๆน้อยๆมีรถขี่หยังเนี่ยรถขี่กับรถจักรเราธรรมดานี่แหละนะมีเงินมีคำใช้ประมาณนี้แหละมีสัตว์เลี้ยงมีมีแบ้มีหมูมีหมาหยังนี่แหละก็เล็กๆน้อยๆพอได้ขายแบบว่าลูกเต้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแล้วพอได้แก้ได้ไขซี้นะอืม
อ๋อ อ๋อ อืม อืมอืม
ประมาณนี้แหละส่ำนี้แหละ
เป็นเรือนเป็นชานนี่ยังบ่ทันสร้างเนาะ
เป็นเรือนเป็นซานนี่บ่มียังบ่ทันมีมีแต่เรือนพ่อแม่เรือนพ่อแม่ก็เรือนนำกันนั่นแหละลูกเต้าเฮ็ดนำกันหั้นนะเรือนมูลเรือนมังหั้นแหละอืม
อืมไผบ่ได้ไปทางใดก็อยู่เนาะ
แม่นไผบ่ได้ไปทางใดก็อยู่ในหั้นแต่ว่ามูลมังก็มีแต่ว่าพ่อแม่บ่ทันได้เสียก็ยังบ่ได้สอก
อืม อืม
ส่วนหลายคนในเรือนบ่ได้สอกมูลมังทางง่ายๆดอก
มีแต่หาเองล้วนๆเออ
มีแต่เออไผอยากได้แล้วก็ซอกเอาหาเอาเออไปซอกมีคู่มีหยังก็ซอกหาเอาหั้นล่ะมูลมังแล้วแต่อนาคตพ่อแม่พู้นแหละ
โดย
<laughs> เพิ่นบ่อยู่พู้นแหละจึงสิได้เว้ากัน
ในที่นี้ก็คือผู้ชายที่สิเข้ามาหาเจ้านี่ต้องมีแบบว่านิสัยใจคอประมาณใด
นิสัยใจคอบ่ขอนิสัยดีนิสัยนิสัยแบบฮักเดียวใจเดียวแล้วก็ฮักเราแค่ความรู้สึกเราก็พอส่ำนี้แหละบ่อยากได้หยังหลาย
อืม แล้วเจ้านี่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองเนาะ
โทรศัพท์มีอยู่
อ๋อลิ้นหยังแหน่ในโทรศัพท์
ก็เล่นเฟซเล่น LINE ธรรมดานี่แหละ
อ๋อ
TikTok TikTok หยังนี่แหละอืม
ก็ถือว่าครบเนาะครบสุด
อืมเล่นอยู่
ถือว่าบ่มีปัญหาในการสื่อสารเนาะ
บ่มีได้อยู่ถ้าบ่ได้ก็แปลภาษาเอา
อืม
<laughs> ในโทรศัพท์
<laughs> ย้านว่าว่าผู้บ่าวต่างประเทศเนาะก็ต้องแปลเอาแม่นบ่
แม่นก็เราก็แปลเอาเราก็ซอกเรียนรู้เอาซี้นะคันผู้บ่าวต่างประเทศซี้นะ
อืม <laughs>
คันมีแล้ววะคันบุญวาสนาฮอดคันบ่ฮอดก็บ่เป็นหยัง
อืม โดย
โสดต่อไป
<laughs> ช่วงเวลาที่ว่าโสดมานี่ก็รู้สึกเหงาอยู่บ่
ก็มีเหงาแน่หั้นแหละ แต่ก็ทนได้สินะแต่คันมีคนเข้ามาก็ดีสินะเราก็อยากได้เนาะเอาซะสี่เจ้าหาแล้วนะ
อืม อืม
สมมุติว่าเอาไปก็เขาอยากได้ลูกได้เต้าเราก็มีให้เขาได้ตอนนี้หั้นนะ
อืม
ถ้าอายุเราแก่โตไปกว่านี้มันสิบ่ได้หั้นนะสิเอาลูกเอาเต้าเขาบ่ได้หั้นนะเราบ่อยากถูกซ้ำเฒ่าสินะ
โดย <laughs>
<laughs> นั่นแหละ ก็เลยมาเปิดใจ
อืมก็มักไปหลิ้นไปเที่ยวอ่าสิว่าในกลางคืนอยู่บ่
อืมบ่มักเดะธรรมดาแม่นคือเว้าหั้นแหละโดนๆเหงาๆอีหลีอีหลอจึงได้ไปไปงานวันเกาะวันเกิดบ่งานมัดขอกมัดแขนงานนอกงานดองจึงได้ไป
อืม อืม
หมู่ชวนไปโดนๆหนึ่งเดือนหนึ่งออกบ่สองสามเทื่อประมาณนี้แหละถ้าบ่ไปเลยก็บ่แม่นไปอยู่แต่บ่หลาย
อืม บ่มีหมู่เลยเนาะบ่ไปเลยก็
แม่น
<laughs> ไปเอาหมู่เอาคู่เนาะไปเอาสังคม
แม่นไปเอาสังคมหน่อยหนึ่งก็คือหมู่หั้นแหละคือบ้านคือเมืองหั้นแหละหาบ่ติดบ่ติดลิ้นปานใด
อืม อืมเยี่ยม
คันติดลิ้นก็คือสิบ่ได้ปะกับผัวเลย <laughs> เพราะว่าผัวมักลิ้นเด้
อ้าวแม่น
หาเขาบ่ปานใดบ่มักไปกินลิ้นไปกินเหล้าไปกินเบียร์ซี้แหละติดหมู่ติดสังคมซี้แหละอืม
อืม ก็ว่าอันในช่วงเวลาที่ว่าอยู่นำกันก็ได้ห้ามอยู่บ่ห้าม
บ่เคยอันเราก็เคยห้ามแต่เขาบ่ฟังเราก็เราก็ปะซี้นะเพราะว่าเราเป็นเราเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่บ่มักบังให้คนอื่นมาบังคับแล้วก็บ่มักมักบังคับคนอื่นซี้นะอยู่นำกันด้วยความสบายใจเราอยากได้คนแบบนี้ที่มาอยู่นำหั้นนะข้อยแคร์เจ้าเจ้าแคร์ข้อยต่างคนต่างเอาใจกันซี้นะอืมอันนี้แบบมันบ่เป็นแนวนั้นหั้นนะเราก็เลยเออได้ปะได้หากัน
อืม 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 โดย อืม โดย
อืม
แล้วบัดนี้หาต้องใช้เวลาโดนบ่ในการคุยกันกับผู้บ่าวเนี่ย
อันนี้ฮะแล้วแต่อันนี้ฮะแล้วแต่แล้วแต่ความเข้าใจกัน เข้าใจกันก็อืมไปนำกันได้ก็เอาเลย
อืม อืม
อืมบ่ได้มีปัญหาบ่มีปัญหาแบบเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนปีหนึ่งบ่บ่มี
<laughs> โอ้
เข้าใจกันแล้วก็ได้
อาๆเป็นสาวโสดที่ว่าบ่ค่อนค่อนข้างว่าบ่คือไผเลยเนาะทุกคนเนาะ
เป็นคนที่แบบสบายสบายสบายแล้วจนบ่มีไผเอา
อา <laughs> บ่อาจจะแบบว่าเลือกบ่จัก
หึ
เลือกหลายไปจัก
บ่เลือกบ่เลือกญ้อนบ่เลือกแหละจั่งบ่มีไผนะ
เอาแล้ว <laughs> ปกตินี่คนมาประมาณนี้นี่น่าสิมีแบบผู้บ่าวมาจีบหลายเนาะทุกคน
เราบ่เลือกเลยมันเราจั่งบ่มีไผนะ
อืมแต่ว่าเพิ่นก็ได้เบิดเขาอ่าขอเพียงแต่ว่าเขามาคุยเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น แม่นเข้ามาก็คุยลองเบิ่งถ้าถูกใจถูกอกถูกใจแล้วก็เอาซี้นะ
อืม อืมและทางสาวพุทธเนาะมีหยังอยากฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาใหม่อยู่บ่นับตั้งแต่มื้อนี้เนาะเป็นต้นไป
ก็มีแต่อยากบอกว่า <laughs> สิบอกแนวใดก็มีแต่ว่าเออลองเข้ามาอิหยังศึกษาดูใจกันเบิ่งหั้นนะคันไปกันได้ก็ลมกันต่อซี้นะเออไปสร้างไปสานำกันซี้นะคันพร้อมก็เออเข้ามา
อืม อืม
ยินดีต้อนรับ
อื
<laughs> แม่ฮ้างลูกหนึ่งเด้อ <laughs> เออ
ม โดย ถ้าว่าบ่ติบ่ว่าก็คือเข้ามาเนาะ
อืม ถ้าบ่ติว่าก็เข้ามา คันยอมรับลูกข้อยได้ก็คือเข้ามาเลยบ่มีปัญหา
อืม
อืม
เพราะว่าบ่มีหยังปิดบังเนาะ
แม่บ่มีหยังปิดบังจักอย่าง เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ คันว่ายอมรับข้อยได้ก็คือโอเค
อืม นั่น <laughs> สุดยอดเลยเนาะทุกคนเลย
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็เว้าจากใจจริงของเพิ่นเนาะ
คนตรงๆเป็นคนตรงๆ
อืม บอกว่าซุสิ่งซุอย่าง ถ้าว่ามีหยังที่แบบว่าอยากรู้เพิ่มเติมก็มีแต่ว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะ ทางเราก็คือสิตอบให้ อืมแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าถามเพิ่นนี่
อืม
เกือบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
อืม
อ่า ทั้งเรื่องหัวใจแล้วก็เรื่องอ่าชีวิตเนาะ แต่ว่าเรื่องหัวใจตอนนี้คือว่างจักเปอร์เซ็นต์
ว่างวะ ประมาณ <laughs> เกือบร้อยแล้วแหละ
<laughs> โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น เพราะว่ามันเกือบบ่มีไผแล้ว
โดยโดยอ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าสิได้ขอตัวจบไว้แต่เท่านี้เนาะ
อืม
ก็ขอมขอบใจทางสาวพุทธเพิ่นนั่นแหละที่ว่ามาโอมาลมนำเฮามีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้าเนาะอ่ะสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย <laughs>